รายงานพิเศษ ตำนานกองหน้าฝรั่งเศส เธียรี่ อองรี ปารีส ฝรั่งเศส หากพูดถึงกองหน้าผู้เป็นตำนานของโลกฟุตบอล คงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อ เธียรี่ อองรี ดาวยิงระดับตำนานชาวฝรั่งเศส ผู้สร้างปรากฏการณ์ทั้งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิกาสเปน และทีมชาติฝรั่งเศส จุดเริ่มต้นของเด็กหนุ่มชานปารีส อองรีเกิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม คศ 1977 ที่เมืองเลสอูลีสประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวมีเชื้อสายแคริบเบียนจากมาร์ตินิกและกัวเดลูป เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมเยาวชนท้องถิ่น ก่อนที่จะถูกแมวมองดึงเข้าสู่ศูนย์ฝึกของโมนาโก และในปี 1994 ได้ประเดิมสนามอาชีพภายใต้การคุมทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ ยูเวนตุส บทเรียนที่ยากลำบาก ปี 1999 อองรีย้ายไปยูเวนตุส สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ด้วยค่าตัว 10.5 ล้านปอนด์ แต่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสไตล์ฟุตบอลอิตาลีได้ ทำให้การผจญภัยในตูรินสั้นกว่าที่คิด Arsenal จุดกำเนิดของคิง Henry ช่วงเวลาแห่งการแจ้งเกิดที่แท้จริงมาถึงในปี 1999 เมื่อ Arsenal คว้าตัวอองรีกลับมาร่วมงานกับเวนเกอร์อีกครั้ง คราวนี้เขาถูกดันขึ้นเล่นตำแหน่งกองหน้าเต็มตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ยิงไป 228 ประตูจาก 377 นัด กลายเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของ Arsenal คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย และ FA คัพ 2 สมัย พาทีมสร้างประวัติศาสตร์ The Invincible ฤดูกาล 2003/2004 ที่ไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาล กูรูฟุตบอลต่างยกย่องว่า เขาไม่ใช่แค่กองหน้าธรรมดา แต่เป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนเกม ด้วยความเร็ว การเลี้ยงบอล และการจบสกอร์ที่เฉียบคม บาร์เซโลนา ความสำเร็จสูงสุดในยุโรป ปี 2007 อองรีย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนา และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดประวัติศาสตร์ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ปี 2009 เขาคว้าทริปเปิลแชมป์ ลาลิกา โกปาเดลเร ยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีก เล่นร่วมกับลีโอเนล เมสซี่ และซามูเอล เอโตในแนวรุกที่ทรงพลังที่สุดชุดหนึ่งของโลก ปิดฉากที่สหรัฐอเมริกา ปี 2010 อองรีตัดสินใจย้ายสู่นิวยอร์กเรดบูลส์ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ และปิดฉากอาชีพนักเตะที่นั่น แม้อายุจะมากขึ้น แต่เขายังคงเป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของลีก ทีมชาติฝรั่งเศส นักรบตราไก่ 123 นัด 51 ประตู เคยเป็นดาวซัลโวทีมชาติก่อนที่ชิรูจะแซง พาทีมคว้าแชมป์โลก 1998 และยูโร 2000 เข้าชิงฟุตบอลโลก 2006 ที่เยอรมนี ก่อนแพ้อิตาลีในการดวลจุดโทษ เกียรติยศส่วนตัว ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 4 สมัย นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี PFA และ FWA ติดทีมยอดเยี่ยมฟีฟ่าและยูฟ่า ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล หลังเลิกเล่น อองรีหันมาเป็นโค้ชและนักวิเคราะห์ฟุตบอลทางโทรทัศน์ เคยคุมทีม AS โมนาโก และเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเบลเยียม ในช่วงที่ทีมทำผลงานโดดเด่นในฟุตบอลโลก 2018 บทสรุป จากเด็กหนุ่มชานปารีสที่ไม่มีใครรู้จัก สู่การเป็นคิง Henry ผู้ครองใจแฟนบอลทั่วโลก เธียรี่ อองรีไม่เพียงเป็นตำนานของ Arsenal แต่ยังเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในทุกยุคสมัย